ทีละสองว่ะ เออเลิศว่ะ
โอ้โห
เออเร็วอ่ะ
โอ้โหสเต็ปบอลสเต็ปบอล
เฮ้ยพี่ออฟเร็ว
อย่างนี้ก็คือได้อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
โอเคครับ
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่ม
มันยากอยู่นะ
อ่ะกูแพ้เลยกูแพ้ไปเลยกูแพ้ไปเลยกูแพ้ไปเลยขึ้นบันไดโอ้โหลูกโป่งมันขึ้นบันไดไปเฉยเลยอ่ะ
ตอนซ้อมโหดมากตอนซ้อมอย่างโหดเลย
นั่นเท่ากับว่าจิมมี่ได้ผ่านเข้าสู่รอบถัดไปครับ พร้อมแล้ว เริ่ม
มันลุ้นเหมือนกันนะพี่ออฟเนาะ มันจะโลกอ่ะ เฮ้ยพี่กันดีมาก
กันกัน
เฮ้ยนีโอนีโอ
กันแล้วกันแล้วกันแล้วอีกอันสองอันเอาเลยเอาเลยวางเลยโอเคไอ้กันมันหล่นไอ้กันมันหล่น
นีโอมันซ้อนกันอยู่
เฮ้ย โอ้โหนีโอแพ้แล้ว
พี่การพี่การกัน
เรียบร้อยครับไม่น่าเชื่อ
เดี๋ยว ผมตกแล้วผมตกแล้วผมตกแล้ว
พี่กันตกก่อนพี่กัน
ใดๆก็คือ
มันซ้อนกันอยู่แล้วเลย
มึงเอาแก้วซ้อนกันแล้วมึงเอาออกอ่ะ
มันไปเลยนีโอผ่านเข้าไป
ไม่ผมตกรอบ
ให้นีโอผ่าน
นีโอผ่านเข้ารอบครับเพราะจากการเช็คแล้วลูกโป่งน้องกันตกก่อนนะครับถ้าพร้อมแล้ว
ไอ้หลุยจับคู่กาชนะเลยอ่ะ
เริ่ม
โอ้โห นิ่มด้วย
หมอเอาพาเนี่ยหมอเอาพาเอาพาหมอหมอน้ำหมอน้ำ
กลับไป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 ดีกลับไปฝั่งโน้น
เดี๋ยวมันขึ้นไปชั้นสอง บิ๊กแล้วบิ๊กแล้วบิ๊กแล้วอีกอันเดียวบิ๊กบิ๊ก รอฟัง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 เลย
มันยากอ่ะ
ถ้ามันพร้อมกันอ่ะต้องตัดสินด้วยลูกโป่ง
ไม่
ไม่พร้อมไม่พร้อม
มันไม่พร้อม
ไม่พร้อม
รอมีดีประกาศ
ดี
ดีเลยหมอของผมมันไม่พร้อม
ใช่ มัน delay ไป2-3 วิเลยด้วยซ้ำพี่ดีครับ ขอคำตอบเลยว่าใครเป็นผู้ชนะครับ
และผู้ที่เฉือนชนะไปก็คือ คุณหลุยครับ
ดีใจอะไรวะ
พอใจกับคำพูดดีๆไหม ออกไม่เล่นแล้ว
พร้อมนะครับหนึ่งคนเท่านั้นจะได้ผ่านเข้าสู่รอบถัดไปครับ พร้อมแล้ว เริ่ม
โอ้
ว่าพี่ซีสวดมนต์อยู่บ้าง ไม่ผมไม่สนเนาะผมนิ่งๆแต่ผมยิ่งใหญ่
พูดเยอะ
กูยังพาไม่จบเลย
สี่ตกรอบไปแล้วเหลือ2คนครับตอนนี้
ไอ้โจ้
มึงไม่น่าไปปั่นมันเยอะเลย
จุ๊บ
ดีแล้ว มึงดูดิคนอื่นเขาก็ถือตรงไอซีอ่ะ อันนี้คือแบบเขาตั้งอยู่ด้านหนึ่งนะ
จุ๊บหลัง ดัง
สูสีมากครับ
โอ้ยสูสีมากสูสีมาก
อยู่ไหนอ่ะเฮ้ยเฮ้ยมันทำแก้วมันทำแก้วหายแก้วนึง
ซ้อนอยู่แก้วหนึ่งซ้อนอยู่แก้วหนึ่งซ้อนอยู่แก้วหนึ่ง
อ๋อมันซ้อนแก้วไว้เหรอ
มันซ้อนแก้วไว้
ซ้อนทุกอย่างอยู่ที่ตัวมึง
โอ้ได้ทีพูดใหญ่เลยนะ
แหม
คนนี้เขายังไม่พูดอะไรเลยนะ
นิ่งๆแต่ยิ่งใหญ่
พร้อมแล้ว เริ่ม
นี่ไงตีไปข้างหน้า
ซ้อนแล้วมันมีซ้อนอยู่นะ นี่
ไปซ้อนใหม่
แม่งวางสารไม่เสร็จเลย สารยังไม่เริ่มเลย
เอาเสร็จแล้ว
พร้อมแล้ว เริ่ม
จิ๊บ
เฮ้ย
จิ๊บ
บอลต้องสูงเหนือหัวนะครับดัง
มันด้วยของจริงมันน่าลุ้นของจริงมันน่าลุ้นนะ
อีกอันเดียวอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง อ่าฮะ
ทุกคนพร้อมนะครับรอบชิงนะครับว่าใครจะได้2เหรียญ
จะดูแอบจัดทีมสิ
มาแอบแฝงในแก๊ง
ถ้าพร้อมแล้ว
เนียนเนียนเลย
เริ่ม
เดี๋ยวมึงเจอซุปเปอร์หนอน
แล้ว
รอก่อนรอก่อนเองหน่อยมาอย่างนี้เฮ้ย
อย่าให้ลูกโป่งตกพื้นนะครับ
บันได
ลูกโป่งครับลูกโป่งครับ
ทำไมอ่ะ
เหมือนหมอถอดใจนะครับหมอ
ตกแล้วตกพื้นแล้วอ๋อหมอตกพื้นแล้วครับ
โอเคครับนั่นเท่ากับว่าผู้ชนะในเกมนี้และได้2เหรียญไปคือคุณหลุย
หมอมืดจริงๆคนนี้
เอาไงกับมัน
และคุณจิมมี่ได้อีก1เหรียญครับขอเชิญทุกคนอัปเดตสกอร์ได้เลยครับ
Safe House บ้านลับจับลายซีซั่น3 Best Blow Secret.